Hey man, what are you doing? You need help? Oh no, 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 don't do that. ทำไรอ่ะ ให้ช่วยไหมอ่ะอ่ะอ่ะตาวิเศษเห็นนะ นั่นนั่นแน่ พี เอ็ม เอ็น ทู ใช่ปะเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยว คาหนังคาเขาเลยนะแต่เอง <laughs> ระวังนะ ขาที่หก อาจจะเป็นขาคุณก็ได้นะ คิดเอาสนุก ระวังจะทุกข์ภายหลังนะ ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พุทโธธัมโมสังโฆ ให้ทุกแก่ท่าน ระวังทุกนั้นจะถึงตัว <laughs>